มือที่ทำให้ครูฝนนะคะมีชีวิตอิสระแบบที่ทุกคนเห็นในวันนี้ เครื่องมือนั้นคือสิ่งนี้ค่ะ ความรู้ในการลงทุนทรัพย์บังคับคดีผลนะคะ เติบโตโดยลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นการซื้อมาขายไป คือก่อนหน้านี้ครูเคยขายอย่างอื่นค่ะ ขายเสื้อผ้า เรารู้สึกว่าเฮ้ยกว่าจะขายกำไรต่อชิ้นนะคะมันไม่เยอะ ถ้าเราอยากได้เยอะๆเราต้องขายมาก มันเลยทำให้เกิดไอเดียว่าเฮ้ยแล้วมันมีการขายอะไรไหมนะ ที่กำไรต่อครั้งหนึ่งอะค่ะ มันเป็นหลักแสนหลักล้าน นั่นก็คือมันเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นอสังหาริมทรัพย์ครูฝนก็ถามตัวเองกลับไปว่าเราจะทำยังไงล่ะ ที่ฉันจะหาของราคาถูกมาขายได้ โดยที่แบบไม่ต้องไปคอยรอขอร้องใครให้เขาขายถูกให้เรานะคะ ก็ค้นพบว่ามันมีช่องทางหนึ่งค่ะ บังคับคดีค่ะ แต่พอมันเป็นทรัพย์บังคับคดีนะ มันมีข้อเสียแน่นอนมีความยุ่งยาก แล้วก็ทรัพย์ที่ขายเป็นทรัพย์ที่บังคับขายตามคำสั่งศาล คือข้อดีของมันข้อหนึ่งเลยคือ มันได้ราคาถูกกว่าตลาดมากๆอยู่แล้วแบบหลายเท่า แต่คำถามคือเราจะทำยังไงให้เราเข้าไปในวงการนี้ได้ถูกปะมันก็ต้องมีความรู้การคำนวณต้นทุน และอีกส่วนหนึ่งค่ะที่จะต้องแม่นยำก็คือเลือกทรัพย์บังคับคดีที่ถูกต้องไม่สร้างปัญหานะคะ การอ่านประกาศการเข้าใจกฎกติกาของทรัพย์บังคับคดีซะก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรีนะคะ ประสบการณ์ สิบ กว่าปีค่ะที่ครูฝนทำมาลงไปเป็นคู่มือที่ให้ทำตามได้อย่างง่าย แล้วครูลองแล้วว่าองค์ความรู้ที่ครูถ่ายทอดเนี่ยเออลูกศิษย์เขาสามารถเอาไปใช้ได้จริงนะคะ